One Voice Endless Journey with Donovan's Stories.
เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไม I feel blue เนี่ยถึงแปลว่าเศร้า อย่างอื่นต้องบอกว่าสีเนี่ยมีความหมายของมันนะครับ คือสีเนี่ยทำการ expression นะครับหรือว่าการแสดงนะความรู้สึกผ่านลงไปนะครับในสีนะครับเราก็จะเจอนับการแสดงความรู้สึกเนี่ยผ่านในสาขาพวกศิลปะใช่ไหมครับว่าสีแดงถึงความร้อนแรงสีเหลือง หมายถึงความสว่างนะอบอุ่น สีเขียวก็คือความปลอดภัยธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งทางภาษาเนี่ยนะครับการที่เรานำสีมาใช้ในการสร้างสำนวนเนี่ยก็มีความหมายเช่นเดียวกันนะครับ ตัวอย่างเช่น I feel blue เนี่ยนะไม่ได้แปลว่าฉันเนี่ยมีสีฟ้าแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่า I feel blue เนี่ยแปลว่าอะไรครับ แปลว่า แปลว่าฉันกำลังเศร้านะครับ ซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยก็มีการใช้สีนะที่หลากหลายในเชิงสัญลักษณ์นะครับในการนำมาสร้างสำนวนหรือว่า idiom นั่นเองนะครับ เอาล่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วว่ามันมีอะไรกันบ้างเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ได้แก่สีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีแดงนั่นเองนะครับ เอาล่ะ เรามาดูสีฟ้าก่อนแล้วกันนะครับ สีฟ้าเนี่ยจะจะแสดงถึงความเศร้านะครับ ความซื่อสัตย์แล้วก็ความสงบนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ I feel blue แปลว่าฉันรู้สึกเศร้าใช่ไหมครับ I feel blue when I think about her คือฉันรู้สึกเศร้าเนี่ยเมื่อฉันคิดถึงเธอนะครับ หรือว่า out of the blue ก็แปลว่าเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดนะครับ The news came out of the blue ข่าวนี้เนี่ยมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับถามว่าทำไม blue ถึงแปลว่าเศร้าแหละนะก็คือที่มาก็คือสมัยก่อนเนี่ย blue เนี่ยนะถูกเชื่อมโยงเข้ากับความเศร้าและบทกวีนะครับ แล้วก็เพลงอะไรครับเพลง blues นะครับ เพลง blues เนี่ยนะครับมักจะเป็นเพลงที่คนดำนะครับเขาเล่นกันนะในปีหนึ่งศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับเพื่อพูดถึงความทุกข์ความยากลำบากในการใช้ชีวิตนะครับอาจจะมีความเศร้าปนเปลงไปในนั้นด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยคำว่า blue นะครับหรือว่าเพลง blue เนี่ยก็ทำมาซับทับซ้อนกับสี blue หรือว่าสีฟ้านั่นเองนะครับทำให้เวลาเราใช้คำว่า blue เนี่ยอาจจะแสดงถึงความเศร้าได้เช่นกันนะครับ หรือว่า blue blood นะครับ อันนี้ก็คือแปลว่าอะไรครับ เลือดสีฟ้านะครับ เลือดสีน้ำเงินก็หมายถึงว่าตระกูลสูงศักดิ์หรือว่าราชวงศ์ก็ได้นะครับ แต่ถามว่าทำไมผมใส่สีเขียวเอาไว้นะครับ blue blood ในที่นี้เนี่ยนะครับเป็นเอ่อเฉพาะทางหน่อยนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าที่เขาเรียกว่าเลือดสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่าอะไรครับ คนราชวงศ์คนตระกูลสูงศักดิ์ในอดีตเนี่ยนะครับตัวขาวๆนะครับทำให้เห็นเส้นเลือดนะครับที่บริเวณร่างกายนะครับเป็นสีฟ้าสีเขียวนั่นเองนะครับ He married into blue blood ก็คือเข้าแต่งงานเข้าสู่ตระกูลผู้ดีนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับสีแดงนะครับ สีแดงหมายถึงความโกรธนะครับ ความอันตราย ความหลงใหล แล้วก็หนี้สินนั่นเองนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ See red ก็คือโกรธจัดนะครับ She saw red when she heard the insult นะครับ เธอโกรธจัดเมื่อเธอได้ยินคำดูถูกนะครับ หรือว่า in the red ก็คือขาดทุนนะครับ The company has been in the red for two years นะครับ บริษัทขาดทุนมา สอง ปีแล้วนะครับ และที่มาก็คือสีแดงเนี่ยก็มักจะสัมพันธ์กับอะไรครับ กับความโกรธนะความรุนแรงนะครับ อีกทั้งเนี่ยนะครับในบัญชีเวลาเราติดหนี้เนี่ยนะครับเขามักจะใช้ตัวเลขนะครับสีแดงด้วยเช่นกันนะครับทำให้เวลาเราขาดทุนเลยเนี่ยนะครับหรือว่าสำนวนว่า in the red ก็คือเรากำลังขาดทุนอยู่ก็ให้เข้าใจได้ว่าเราติดหนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ green นะครับ green ก็คือความอิจฉานะครับ ธรรมชาติหรือว่ามือใหม่ก็ได้นะครับ ตัวอย่างนะครับ green with envy ก็คืออิจฉามาก อิจฉาจนตัวเขียวเลยนะครับ She was green with envy when she saw my new car ก็คือเธอเนี่ยอิจฉาสุดๆเลยนะครับ ตอนที่เธอเห็นรถคันใหม่ของฉันนะครับ หรือว่า give the green light นะครับ ก็คืออนุมัติให้เริ่มได้นะครับ ก็คือไฟเขียวนั่นแหละนะถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ The boss gave us the green light to start the project ก็คือเจ้านายอนุมัติให้เราเริ่มโปรเจกต์ใหม่ได้แล้วนะครับ สีเขียวก็ถูกใช้ในอะไรครับ ความอิจฉานะครับ เออ คือปกติเนี่ยสีเขียวเนี่ยนะครับ สามารถใช้ในเรื่องของความปลอดภัยอนุญาตมือใหม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเรื่องของการที่ใช้เป็นตัวแทนของความอิจฉาริษยาเนี่ยนะครับ ถูกใช้มาตั้งแต่สมัยเออวรรณกรรมตั้งแต่เชคสเปียร์แล้วนะครับ เรื่องของปีศาจตาเขียวนั่นเองนะครับ เอาล่ะนะครับ ก่อนที่ผมจะแพร่มไปมากกว่านี้เนี่ยนะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นนะครับในส่วนของซีรีส์นะครับ idiom นะครับในภาษาอังกฤษ ซึ่งผมก็จะทำนะครับแยกสีเอาไว้นะครับ ลายสีเลยว่าจะเป็นสีฟ้าสีเขียวสีแดง เพราะว่าแต่ละสีเนี่ยมักจะมีเขาเรียกว่ามีเรื่องราวของมันที่แตกต่างกันนะ ถ้าผมเอามารวมในคลิปคลิปเดียวรวมทุกสีเลยเนี่ยคงจะยาวเกินไปนะครับ ใครที่ชอบนะครับ idiom ที่เกี่ยวกับสีเนี่ยก็สามารถที่จะตามไปดูได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ
Donovan's Story. See you next time.